ภายในสนามมวยเทพประสิทธิ์ เทพประสิทธิ์สเตเดียม ซอย 2 Pattaya นางสาวธัญลักษณ์ จันทร์ขอนแก่น หรือเจ๊ก้อย และมิสเตอร์ฮาวเวิร์ด สแตมฟอร์ด สัญชาติอังกฤษ ผู้มีใจรักกีฬา muaythai เจ้าของค่ายมวยฮอนเนอร์ ได้เปิดค่ายมวยฮอนเนอร์ muaythai มากว่า 6 เดือน โดยเช่าพื้นที่ภายในสนามมวยเทพประสิทธิ์เป็นสาขาแรก ฝึกสอนให้ครูมวยที่มากประสบการณ์ 3 คน ได้แก่ครูนุก เด่นชัย สิทธิ์อ ครูหนุ่ย มงคลเพชร สอศักดิ์สมาน และครูแหลม แหลมเพชร สมายบาเบีย การันตีแชมป์มวยหลายรายการ ไม่ว่าจะเป็นแชมป์แม็ก muaythai แชมป์เวทีมวยเทพประสิทธิ์เข็มขัด 3 เส้น สำหรับการฝึก muaythai ก่อให้เกิดการพัฒนาทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ และสังคม สร้างความมีระเบียบวินัย ส่งเสริมอนุรักษ์ สืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม อันเป็นศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัว ที่สามารถช่วยเหลือตนเอง และผู้อื่นได้ยามคับขัน นอกจากนี้ในการฝึก muaythai ยังใช้ได้ในการแสดงศิลปะ muaythai ยังมีการนำไปใช้เป็นอาชีพ สร้างรายได้ให้กับตนเอง ทางค่ายมวยจะดูความสามารถของนักเรียนผู้ฝึกซ้อม หรือผู้ที่สนใจสามารถฝึกร่างกายแข็งแรงขึ้นชกเวทีมวยในรายการต่างๆ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ได้แก่ประเทศสิงคโปร์ ประเทศกัมพูชา ประเทศจีน และประเทศญี่ปุ่น เปิดสอนตั้งแต่อายุ 4 ปีขึ้นไป สอนให้แก่ผู้ที่สนใจทุกเพศทุกวัย คนที่เป็นโรคหัวใจควรงดเรียน สอน 2 ช่วงเวลาสำหรับต่างชาติ ช่วงเช้า ตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึง 10 โมงเช้า ช่วงเย็น ตั้งแต่เวลา 4 โมงเย็นจนถึง 1 ทุ่ม เลือกเรียนช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง ครั้งละ 300 บาท หากเรียนทั้ง 2 ช่วงเวลาราคา 500 บาท และชาวต่างชาติที่ต้องการมาฝึกซ้อมและเก็บตัว ทางค่ายมีที่พักพร้อมอาหารเดือนละ 22,000 บาท ผู้ที่สนใจสมัครสามารถไปบอกทางค่ายมวย ชมข่าวจาก BTV ลดทันที 10% ส่วนคนไทยเรียนตั้งแต่เวลา 10 โมงเช้าจนถึงเที่ยง หรือ 5 โมงเย็นจนถึง 1 ทุ่ม คอร์สละ 1,500 บาท เรียนได้ 15 วัน เปิดทุกวันยกเว้นวันอาทิตย์ แต่หากต้องการเรียนวันอาทิตย์สามารถโทรติดต่อหาครูฝึกสอนโดยตรง มีอุปกรณ์ซ้อมมวยจำหน่ายทุกชนิด สามารถโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ 093-198-1378 ภาษาอังกฤษ มิสเตอร์ฮาวเวิร์ด และที่เบอร์ 084-945-5342 ภาษาไทยที่ครูนุก
ไปออกกำลังกายนะคะ เรามีเปิดตั้งแต่7โมงเช้าถึงรอบเช้า7โมงเช้าถึง10โมงเช้า รอบบ่ายมี 16นาฬิกาถึง 19นาฬิกาค่ะ
เปิดทุกวันใช่ไหมคะ
เปิดทุกวันค่ะหยุดวันอาทิตย์ค่ะ
ค่ายอยู่ที่ไหนครับ
เทพติดซอย2 ค่ะ
ถ่ายรูปยกมือให้มัน
ชื่อค่าย
honour muaythai ค่ะ
ครับมากันเยอะๆนะครับสำหรับคนไทยนะครับตั้งแต่ 10 โมงถึงเที่ยงนะครับคนละ100ครับคนละร้อยคนละร้อยเลยเต็มที่เลยครับ2 ชั่วโมง100 บาทได้ทั้งป้องกันตัวแล้วออกกำลังกายนะครับเชิญครับสนามมวยเทพประสิทธิ์ซอย 2ค่ายมวยฮอนเนอร์ muaythai ครับ
Welcome to Honour Muaythai. My name's Shane. I am a fighter out of this gym. Any foreigners who want to come train who are in Thailand at the moment, one session is 300 baht. We have many Thais and many foreigners to train with us. And two sessions, morning and afternoon, 500 baht. Thank you. If you want to come and you have experience, you can fight for us. We have fights in Singapore, Max Muay Thai, China, Cambodia, and other stadiums in Thailand. Thank you.
คนเราถ้าพอในความต้องการ ก็มีความโลภน้อย เมื่อมีความโลภน้อย ก็เบียดเบียนคนอื่นน้อย ถ้าประเทศใดมีความคิดอันนี้ มีความคิดว่าทำอะไรต้องพอเพียง หมายความว่าพอประมาณ ซื่อตรง ไม่โลภอย่างมาก คนเราก็อยู่เป็นสุข พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว